ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้เรามาอยู่ใน channel โอ เอ็น อี ONE K อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็ไม่มีเกมเล่นงดเล่นเกมผีเออแค่นั้นแหละ
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
คือคือคือไม่มีเกมเล่นไงเลยมาเออไม่ได้เล่น อาร์ วี มานานก็ขอเล่น อาร์ วี หน่อยแล้วกัน
ฝ่ายเลือก
อยากเล่น อาร์ วี เหมือนกันอะเออโอเคแล้วก็มาเล่นตัวละครกันเลยผมได้เล่นออฟนะมันจะเล่นเล่นอะไรดีเอนซอยไหม <laughs> อยากเล่นเลแครี่ว่ะผมจะเล่นเอนซอยน้องเอนซอยครับผมเอาตัวอะไรดีวะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ที่มงคลเป็นฝ่ายเลือกเอ่อเอาตัวอะไรดีวะทาจิแล้วกันตาชัย
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอกมันชื่อผมเลยนะนั่น
พุ่มไม้ด้วย
แล้วระวังพุ่มไม้ด้วย
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรยคือเพลงสรรเสริญเกาะ
เฮ้ยซูก้ามาออฟอ่ะ เฮ้ยซูก้าแม่งแรงอย่างวะเขาบัฟมันเหรอ
ดูบัฟแดงให้ที
อยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆปะครับ
พลังแพนด้าย่า
มาดิมาดิโอ้กระจอกว่ะกระจอกว่ะโอ้
ย่า
เฮ้อ
กำลังไป
ไอ้น้องมันอยู่ที่สเต็ปนะน้องเฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดคำหยาบเปล่าวะจำจำไม่ได้จำไม่ได้ขอโทษลืมลืมลืมเมื่อกี้ผมพูดคำหยาบเปล่าวะน่าจะไม่ได้พูดอ่ะ
ผู้ที่เสียสละให้กับดาบของข้าจะถูกคลื่น
คือ
พุ่มไม้ด้วย
เอ่อซูก้าซูก้าเหมือนโดนบัฟมาหรือเปล่าวะแม่งโหดชิบหายนะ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 ซูก้านะจ๊ะน้อง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกรจงโหยหวน
อะไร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 อืมเกือบโดนแล้วน้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวไปไปกลางก่อนไปกลางไปกลางมาได้เหรอ
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
เอาว่าคิวแรกมาแล้วฝั่งเราเราได้คิวหนึ่งแล้วฝั่งเราแบบนำแล้วหนึ่งเฮ้ยคนมาดูแลเลนกลางหายไปไหนเลยคิกซี่
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรยคือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
โอ้ยโอ้ยเกมกระตุก
An ally has been defeated.
ซูก้า
เย็นๆเราชนะได้นะ
มาเถอะนะซูก้าไม่กลัว
ใจเย็นๆป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
จะเอาเหรอ
พุ่มไม้ด้วย
จะเอาเปล่าเอาปะล่าเอาปะล่า รู้จักเปล่าตาชัยอ่ะ ตาชัยโนหนึ่งอ่ะ ไอ้น้อง <laughs> ตาชัยอ่ะอย่างชอบเลย โอ้ ไม่กลัวหรอกนะ ไม่กลัวหรอกนะไม่กลัวหรอกนะ ไม่เคยกลัวกลัวใคร
พุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้
ว้ามาสองมาสองแตกเรียบร้อยครับผมแตก
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
ผมไม่
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเกมกระตุก
An enemy has been defeated.
เอาห้องเอาอะ
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืนกิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี กลับกลับกลับไปกันบ้านก่อน
Your tower has been destroyed.
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
เสียงอะไรวะพี่เก กลัวแล้วกูกูเริ่มกลัวแล้วตอนนี้ผมอยู่บ้านคนเดียวเอ้ยเชี่ย พูดย้ำหยาบ พูดย้ำหยาบ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ผมอาจจะพูดหลายครั้งนะทุกคนแต่ผมแบบจำไม่ได้ โทษทีพอดีผมมันหล่อเกิน โทษทีพอดีผมมันหล่อเกิน เขาว่าคนหล่อมักพูดมักขี้ลืม ซูก้ามันเป็นไรของมันวะเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮล
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
An enemy has been defeated.
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
กำลังไปถอยก่อน
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
ขอสนับสนุน ขอสนับสนุน ขอสนับสนุนขอกองกำลังเสริมลิงอยู่ไหนลิงอยู่ไหนอ๋อลิงอยู่นู่นลิงในล่าง ยังไงซูก้ามันก็รอผมอยู่ข้างบนนี่แหละ
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
มาแล้วผมแตก
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เอาดิเอาดิบุคองเอาดิ เอาดิเอาดิโอ้ยจะถอยมาไหม
Dark Slayer ยังไม่เกิด
บุคองเอาดาร์ก บุคองเอาดาร์ก
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืนกิน
ดาบมีกี่ปะนะ เอาดาร์กเอาดาร์กเอาบุคองเอาดาร์ก สวยไม่ต้องอย่างนี้แหละ
ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
เจ้า
ย่า
สวยสวยผมได้เล่นบน อ๋อลืมดู ซูก้ามาบนแล้ว ยังไงผมก็ทันได้อยู่
ฉันจะไปเลนกลาง
เฮ้ย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คลื่นกระทบหินผา
Dragon has been defeated.
ย่า มาหยุดข้าสิ
โอ้อยากหยุดเหมือนกันแหละ แต่ถอยก่อนดีกว่า แต่อันติผมมาแล้วว่ะ
มาหยุดข้าสิ
Dragon and Slayer have evolved.
ย่า เสียงคลื่นทะเล
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เป็นดังบทเพลงของหมอก
ถอย
ถอยแล้วกำลังถอยกำลังถอย
Your team has destroyed a tower.
พูดคำหยา บ
อยู่นิ่งๆ
หยาบคายนะเราอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ลิงเอา dark ได้นะ Dark Slayer เอาได้นะ
รวมตัว
An ally has been defeated.
เฮ้ย ล่างเหรอ เอา dark ได้ลิงไปไหนอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เสียงลมพัด
ข้างล่างแบบ
และดอกไม้ร่วงโรยคือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
รวมตัว
เฮ้ยฝั่งเขามีเทวนาถกับนาตยาว่ะ โอ้ยโทรศัพท์ผมกระตุกว่ะ ไอ้คำว่าบ่ามันเป็นคำว่าหยาบไหมวะ โอ้ยลุงกุ้งลุงกุ้ง
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
รวมตัว
โอ้เกมกระตุก
ดังคลื่นกระทบหินผา
ชิบหาย โอ้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เกมผมกระตุกว่ะเพื่อน
ย่า
Double kill. Ultimate.
เกมผมก็กระตุกเลย ดูดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
อุตส่าห์ปรับแบบ
จะถูกคลื่นกลืนกิน
ไอ้ อันนี้ต่ำแล้วนะ เอฟเฟกต์มันต่ำแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
ขนาดปรับต่ำแล้วยังยังขนาดเนี้ย
ข้าคือดาบ และโล่
Your team has destroyed a tower.
ของ ย่าจงโหยหวน
ฉันจะไปเลนกลาง
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาเฮ้ย
Your tower has been destroyed.
ผมแตก
เกาะแห่ง หมอก
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
โอ้ยแตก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  สวยสวย
Enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
เอาได้อีกคิวหนึ่งนะน่ะ เอ้ยได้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 น่ะ เอาดิเอาดิ
เสียท่าให้กับดาบ
An enemy
สวยอยู่สวยอยู่ได้ได้อีกตัวได้อีกตัว
double kill.
สวย โคตรตึงอะ
เฮ้ยจ้า อ๋อ
อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะ โอ้ยกระตุกโทรศัพท์กระตุก
ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
กำลังไป
โทรศัพท์กระตุกโทรศัพท์กระตุก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
ไงโจ๊กเกอร์มันก็ไม่มา
ข้าคือดาบและโล่
ลิงมาแล้วลิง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  ลิงสวยลิงลิงลิง คิดไงชิกซี่ไปกันป่า เฮ้ยลิงก็ไปดิวอะไรอ่ะ
ดังคลื่นกระทบหินผา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดาบ
สวยอยู่
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
ถอยถอยถอยสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
คลื่นพัดพา
ตอนไหนน้าผมจะมาเนี่ยผมอยู่บ้านอย่างเดียวนะกลัวนะเนี่ย
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
ไม่เคลียร์ลงเคลียร์เลนอะไรเลยอ่ะ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ย่า ย่า
ถอย
มีหน้าได้อยู่นะ มีหน้าได้อยู่นะ
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืนกิน ย่า และโลกของเกาะแห่งหมอก
ถ้าเราเคลียร์เลนอ่ะแล้ว เราคือเราคือเราจะบุกตอนไหนก็ได้เว้ย โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก หายบนมาก็ต้องไปการบนอ่ะ โทรศัพท์กระตุก ไม่รู้
ย่า ย่า
ระวังพบระวังระวัง Dark Slayer ให้ที
เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร
รวมตัว
Enemy ultimate.
หยุดข้าสิ
เฮ้ยทำอะไรกันมาน่ะพิกซี่ก็
An enemy has been defeated.
เอาทำอะไรของกูเนี่ย กูทำอะไรของกูเนี่ยโอ้จบแล้ว
An enemy has been defeated.
สวย เอาดาร์กเอาดาร์กเอาดาร์กเร็ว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 
เสียง
เฮ้ยซี่โจมตีโจมตีโจมตี
Enemy onslaught.
โจมตี
คือเพลงสรรเสริญ
โอ้โทรศัพท์ผมก็กระตุกจัดเลย ฝั่งแม่งมีซูก้าโจมตีก่อนโจมตีกันก่อน
ดังคลื่นกระทบหิน
สวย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  แม่งเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ยังไงซูก้าก็มาว่ะลิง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 เร็ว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  โจ๊กเกอร์มาแล้ว โจ๊กเกอร์มาแล้วโจ๊กเกอร์มาแล้ว
Enemy
โอ้โทรศัพท์กระตุกอ่ะลิง
down.
สวย สวยมาก
Dark Slayer ฝ่ายเรา
โทรศัพท์ผมมันค้างโทรศัพท์ผมค้างจัดเลย นี่แหละโทรศัพท์เครื่องละสี่พันทำไมจะไม่ค้าง
เสียงคลื่นทะเล
สวยได้นะ
เพลงของมังกร
อ้าว โทรศัพท์กระตุก
Onslaught. Double kill.
ได้อยู่ได้อยู่
Shut down.
คีคลิปคีคลิป
เคลียร์เลนก่อน
เดี๋ยวสู้คีเล่นคีเล่นคีเล่น
อยู่นิ่งๆ ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
อย่าเพิ่งทะเลาะกันเพื่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
อ้อ
ว่าทดสอบผมไม่กระตุกก็น่าจะเล่นมันกันเนี่ย อันนี้พูดพูดจริงๆแล้วนะ
อยู่นิ่งๆ จงโหยหวน
โอ้สองทุ่มแล้ว เอลสู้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 ยิงได้ยังไง
มาหยุดข้าที่ ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
รวมตัว
ถอยก่อนจ้าใจเย็นจ้า ได้คลิปเรียนแล้ว ใช่รอมีหน้าอย่างเดียวเลยนะ มาแล้วมีหน้ามาแล้ว
เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร
ไอผมก็ตัวเปิดเลยนะ
โจมตี
มีหน้ามีหน้ามีหน้า มีหน้าหายมีหน้า มีหน้ายืนนิ่งทำไม โอ้ยกระตุก
ถอย
เออ
เคลียร์เลนก่อน
ถ้าเราจะไปดักตรงนั้นมันก็ยากอะสวยลิงลิงดักแล้วโจมตีเลยโจมตีเลย
Enemy has
สวยได้สองว่ะได้สองได้สอง
You have defeated an enemy.
สวยอยู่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  เดี๋ยวมันก็ขึ้นบนอ่ะ ได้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 ลิงลิงก็ได้อยู่ ชิบหายลิง
An ally has been defeated.
มาอยู่ข้าสิ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เอาบ้านเร็วเอาบ้านเร็วเอาบ้านเร็วเอาบ้านเอาบ้านเอาบ้านมีนามีนามีนา มีนากันเอลสู้มีนากันเอลสู้ โจมตีเลย ไปเลยมึงจะคลิปมึงจะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาเลยเอลสู้เอลสู้เอลสู้เอาเลย
ล้มลงไปซะ มันหายพิฆาต
สวยอยู่ โคตรมัน ถึงจะกระตุกแต่โคตรมัน
Victory!
มันเกิน อ่า คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนก็ มันสองทุ่มแล้วผมต้องเพราะผมมาทำงานตอนคืนเนี่ยเวลาผมทำงานตอนคืนผมก็ต้องนอนแต่หัวค่ำก็ต้องนอนให้ไวๆ ผมกรีดยางโอเคก่อนที่จากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก่อน จะจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า